ครับวันนี้เรามาคุยเรื่องการปลูกละมุดกันเนาะ นะครับ ละมุดเนี่ย จะปลูกต่างจากทุเรียนนะเพื่อน 40 เซนหรือ 60 เซนก็ได้นะครับผมนะอันนี้เป็นละมุดที่ผมปลูกได้2 ปีนะนี่ต้นกล้านะครับเนี่ยอันนี้คือต้นกล้า ที่ผมเอามาปลูกนะครับ เนาะเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยพอปุ๊บเนี่ย2 ปีก็จะโตอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ ลูกก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับละมุดเนี่ยเวลาขุดฝังนะ ฝังให้จมไปเลยเพื่อน ฝังให้จมแบบจมขอบนี่ไปเลยพอดีขอบฮะเสมอขอบเลยนะครับหลุมอ่ะขุดสัก เขาเรียก40 เซนหรือ60 เซนก็ได้นะครับผม นะฮะมันจะไม่เหมือนทุเรียนเพื่อนเห็นปะ เนี่ย ทุเรียนเนี่ย เราปลูกอ่ะ เนี่ยถ้าหน้าฝนอ่ะเราลงไป4 ส่วนอ่ะลงไปแค่ส่วนเดียว นะครับถ้าหน้าร้อนนะเพื่อน เนี่ยตัดให้จงให้จมไปประมาณเนี้ย นะครับ นะฮะเนี่ยถ้าดูจากคลิปที่แล้วก่อนอะที่ผมมาปลูกตอนคืนอะเนี่ยตอนนี้มันฟื้นมันยืนต้นมันฟื้นแล้วนะครับ คือมัน ดูทรงแล้วมันไม่ตายละนะครับ นะฮะ คือ ปัญหาของทุเรียนที่มันตายเพราะว่ามันมีเชื้อราเพื่อนเพื่อนเอาเชื้อราก็ได้เป็นจุลภาคนะครับใส่ไปเป็นพวกไตรโคเดอร์มาก็ได้เชื้ออะไรอ่ะ แบสตัสอะไรตัดเนี่ยผมพูดกลัวพูดผิดนะครับเพื่อนเพื่อนไปหาเอาดูมันมีใน search หา Google เอานะครับผม นะ เนี่ยหรือจะใครจะใช้สารเคมีก็ได้อันนี้ผมไม่รู้แต่ผมเป็นเกษตรอินทรีย์ฮะผมไม่ใช่เกษตรอินทรีย์ผมเป็นเกษตรปลอดสารพิษเพราะผมใช้ NPK ด้วยแร่ธาตุนะครับ พวก N ไนโตรเจนนะครับโพแทสเซียมนะครับ เนาะฟอสฟอรัสนะผมใช้นะครับเพื่อบำรุงนะฮะเป็นแร่ธาตุนะครับแต่ผมจะไม่ใช้พวกเนี่ยยาฆ่าหญ้าผมไม่ใช้แน่นอนนะครับแล้วก็ ยาฆ่าแมลงผมไม่ใช้แน่นอนนะครับผม confirm เลย สวนผมยังไงก็ต้องไม่มีพวกนี้นะครับเพื่อนดู เนี่ย หนอนมันมาเห็นปะ ผมก็อยู่กับมันได้ผมก็ได้กินไม่รู้เท่าไหร่แล้ว fig ถ้าไปตามคลิปดูคลิปของผมอะ ผมได้กินมาทีไรกิน fig ทุกทีนะฮะวันนี้ก็ได้กินไปแล้วแต่วันนี้ขี้เกียจถ่ายทำนะฮะวันนี้งานเยอะจริงๆว่าจะไม่ถ่ายกลัวไม่มีคลิปอะไร ลงไว้ดูเนาะ นะครับไม่แบ่งปันแล้วการปลูกอีกอันหนึ่งก็คือผลเนี่ยเพื่อนเนี่ย ผลเพื่อนเนี่ยเวลาเนี่ย เพื่อนเด็ดทิ้งไปเลยนะอย่าไปเสียดายนะเนี่ยครับ เด็ดทิ้งเลยนี่ เด็ดทิ้งเลยเนี่ย นี่ เดี๋ยวมันแกนนะเพื่อนมันแคะมันแกนนะ ตอนผมมาปลูกนะผมก็เด็ดทิ้งหมดนะเพื่อน เพื่อนไม่ได้นะ แล้วมันจะทำให้แบบมันชะงักเลยนะ มันจะหยุดโตเพื่อน นะครับ อ่ะอันนี้ก็แบ่งปันกันนะครับ อันนี้ผมปลูกได้แล้ว ผมแชร์ ผมพูดได้เต็มปากเลยว่า2 ปีผมก็ได้กินผลแรกแล้ว แต่มันจะไม่ค่อยงามเพราะผมเป็นเกษตรวันหยุดนะนานๆผมมาดูแลทิ้งก็7 วัน 10 วันมาทิ้งมันก็ได้แค่นี้แหละ แต่ถามโอเคไหมผมพอใจนะครับ นะ ส่วนอีกต้นนึงเนี่ย ผมค้ำไม่ดีมันก็ล้มมา แต่ผมไม่ตั้งมันขึ้นนะเพราะผมชอบมากเลย ต้นไม้ที่เวลามันนอนมันพอมันปลูกปั๊บแล้วมันล้มอย่างเงี้ย ผมมาชอบมากเพราะอะไรวะเพื่อนเวลามันลงเวลามันขึ้นอย่างเงี้ยเวลามันนอนปุ๊บแล้วมันขึ้นเงี้ยโหมันแบบมันธรรมชาติมันคลาสสิกอะ คือมันมีความสุขอะเพื่อน เขานอนขึ้นมาแล้วก็แอ่นขึ้นมาแบบ เหมือนเอวคอดๆอะเหมือนแบบเห็นสาวสวยแบบเอวคอดแล้วแบบ โอ้ยทำไมสวยจังอะไรเงี้ย นะมันดูแล้วมันเพลินตานะครับผมดูมันธรรมชาติ ผมชอบนะครับแต่ตอนปลูกแล้วให้นอนเลยผมไม่นอนนะครับผมก็ตั้งปกติแต่ผมจะไม่ปลูกลึกไงถ้ามันล้มเนี่ยผมจะดีใจมากเลย แสดงว่าเดี๋ยวมันจะสวยละ นะครับผม โอเคฝากไว้แค่นี้ครับเรื่องละมุดสวัสดีครับ